สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม World War Polygon นะครับ ก็มาต่อกันใน part ที่ เก้า แล้วนะ ก็ มาครับใน part ที่ เก้า ตอนที่ สิบเจ็ด มีชื่อว่า First Steps in the City นะครับผม อะไรเนี่ย step แรกเข้าไปในเมืองเหรอ ก็เราไปดูกันนะว่า มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่า โอเค โอ้ โอ้โห เปิดมาก็ยิงกันละ โอ้ โอ้ เดือด หลบก่อน หลบกระสุน เข้าไปในเมือง มันตายยากจังวะ เวียนเอ้ย ลูกโม่ยังแรงกว่าปืนกลอีก <laughs> สวยเพื่อน ฆ่ามัน ทำไมต้องให้เราเก็บ โอ้โห มีอยู่ในตึกด้วย เวนอุ้ย ไม่เห็นเราเหรอ มันไม่เห็นเรา เราต้องปาระเบิดยัดตึก ตาย อะไรอีก ตึก ตายซะ หมดหรือยัง Get to the house ตาย ชั้นสอง ชั้นสองเคลียร์ เฮ้ย ทำไมมันกระตุกวะ งงเลยครับ โห เห็นแล้วเห็นแล้ว มีตัวอยู่บนดาดฟ้า โอ้โห สไนมา อุ้ย ต้องเล็งก่อนดิ มันเล็งไงวะ ลืมแล้ว โอ้โห เอ็ม จี นี่ว่ะ โห ไม่ ไม่ระคายเคืองเลยอะ ทำไมปืนผมกากอย่างวะ ต้องอัพแล้วล่ะ โห ลูกโม่แรงกว่าอีก <laughs> โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้ ต้องใช้ยา ไม่ไหว เอ้า ไม่ตายวะ อือ ตาย ขนาดเลงแล้วเนี่ย หงุดหงิดแล้วโว้ยไปกิน ตาย หมดยัง อยู่ข้างล่างเหรอ โอ้เพื่อนเราล้มอยู่ข้างล่างด้วย เราต้องลงไปข้างล่าง ไปที่อะไรเนี่ย machine gun ไปที่ปืนกล เพื่อนวิ่งไว้วิ่งไว้ เคลียร์นะ ไม่รู้ละเคลียร์ไม่เคลียร์ ขึ้นชั้นสอง หมดยัง ฮัลโหลหมดหรือยัง ไม่ใช่ขึ้นไปยังมีอีก หมดแล้ว Search machine gun เทคขึ้นมา ไงต่อ ออกจาก ออกจากตึกเหรอ Leave the building เอา ไอเวน ออกจากตึก ออกจากตึก อุ้ย ไอ้นี่มาดักอีก อ่ะ จบ <laughs> เรียบร้อยตอนที่สิบเจ็ดโอ้ ได้ตั้งสองดาวนะครับ อืม ยังดี ผมว่าอีกหน่อยผมคงจะเล่นลำบากแล้วเนี่ย ปืนมันอ่อนเกินอ่ะ ผมไม่ได้อัพเลย ไม่มีตังค์เอามาอัพเกรดปืนซะด้วย จบเลยนะครับ อ๋อ ได้ชิ้นส่วน อัพหมวก โอ้ ได้ชิ้นส่วน sniper ด้วย ดูดิ ตังค์ผมมีอยู่แค่นี้เอง อ่ะ ขึ้นมาอีกพันหนึ่งแล้ว เวน แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยไง <laughs> มันแย่เลย โห อัพปืนไม่ได้ด้วย แย่จริงๆ แต่แปลก ทำไมลูกโม่มันแรงจัง เนี่ย อัพได้อีกแล้ว เลเวลห้าแล้ว เออ ปืนนี่โคตรแรง แรงจริงๆ damage damage เต็มสุดก็ยี่สิบห้านะครับ อัพไปตอนนี้ก็สิบแปดละ โอเค ตอนที่สิบแปดมีชื่อว่าอะไรเนี่ย อะไรวะ Treasure Array Array อะไรไม่รู้ ปึ๊บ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 อะไรสู้อะไรสักอย่าง ไปดูกัน ปืนก็อาวุธเหมือนเดิมเลย เฮ้ย หมวก หมวกอัพได้ไหมโอ้ไม่ได้ ตังค์ไม่มีอีก เกราะก็ไม่ได้เรื่องเลย Repair Repair all เข้าได้ไหม ซ่อมไม่ได้ด้วย สงสัยตังค์ไม่มี ช่างมัน ไปลุยกันดีกว่า โอ้โห ถอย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  โคตรเยอะ โอ้ยโมไปกิน ไม่ไหวเยอะๆอย่างนี้ ตายซะ หืมนี่ขนาดอัพมาแล้วเนี่ย อะไรอีกวะเนี่ย ปืน เอ็ม จี อีกแล้วอ่ะ เอ็ม จี โอ้ ถ้ายิงไอตัวนี้ปืนก็ยังแรงอยู่นะ ปล่อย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  ไปทางไหน อ้าวทำไมมันชี้ไปตรงนั้นวะ กลับไปที่เดิมเฉย อ๋อ <laughs> ให้ติดตั้งปืนเหรอ อ๋อเดี๋ยวมันจะมีคนมาใช่ไหม โอ้ย โอ้โหปืนโคตรแรง ถ้าปืนนี้มันถือวิ่งได้คงดีนะ โคตรเกรียนอ่ะ ที่ปืนกระบอกนี้มันมีตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วเนี่ย โอ้กระตุกกระตุก อ๋อเข้ามาเลยเข้ามาเลย ชิบหายกระสุนหมด reload ลาก่อนไอ้น้อง โหมันว่ะ ยิงแหลก part นี้ part ที่เก้ายิงกระจาย โหมาอีก reload reload โอ้เยอะมากเลย พวกเยอรมัน พวกนาซี ตาย เอื้อ กระสุนกูเหลือเฟือ ไงต่อ แล้วใช่ เพื่อนล้มไปช่วยเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมาไอ้น้อง โอเค ฮะ จบแล้ว <laughs> อะไรวะได้ดาวเดียวโหอุตส่าห์ยิงแหลกขนาดนี้ เยี่ยมไปเลยนะครับตอนที่ part ที่เก้าตอนที่สิบแปด ยิงกระจาย สวยได้ชิ้นส่วนปืน เยี่ยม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  ก็ได้เนี่ยเคลม โอ้กล่องแปลกด้วย ได้เลย คืออะไรอ่ะ อ๋ออีโม เป็นอีโม แบบกดกดแสดงความรู้สึกได้มั้งน่าจะอย่างนั้นผมไม่แน่ใจ ผมต้องไปเล่นนอกรอบแล้วเนี่ย ไม่งั้นปืนเราจะกากมากๆเลย ดูดิ เหลือปืนบานเลย ยังไม่ได้ปลดล็อก โอ้ยตั้งหลายกระบอกนะครับ โอเค ก็สำหรับ อ่า part ที่เก้า ตอนที่สิบเจ็ด แล้วก็ตอนที่สิบแปด ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Channel ของผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลย แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยนะ ชื่อว่า SAKDA TV นะครับ แล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนก็สามารถ donate มาได้นะครับผมทางแอป True Money Wallet นะครับ ขั้นตอนอะไรต่างๆในการ donate มาก็มีเขาสอนทำทำอยู่นะครับผมใน YouTube ลองไป search หา search หาดูได้นะครับ ก็ส่วนใครที่ donate มาให้ผม ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเงินให้ผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากแต่ก็ โอเคครับ ผมก็ยินดีนะครับ ก็ อืมไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมา คลิปไหนที่น่าสนใจก็กดดูกันได้นะครับผม ก็ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บายบาย